ใน episode ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีการอธิบายไปแล้วว่าตลับลูกปืน Maintenance-Free คืออะไร ซึ่งนั่นก็คือตลับลูกปืนแบบมีฝาปิดนั่นเองค่ะ และหลาย ๆ คนก็ถามกลับเข้ามาว่า แล้วตัวตลับลูกปืน Maintenance-Free เนี่ย ถ้าจาระบีหมดสามารถแกะเพื่อเติมจาระบีเข้าไปเองได้หรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบค่ะ คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ ตลับลูกปืน Maintenance-Free เนี่ย ข้อดีของมันก็คือการที่เขาเติมจาระบีเข้ามาให้แล้วในตัว แล้วก็มีฝาปิด ดังนั้นการที่คุณน่ะแกะฝาออกมาเพื่อเติมจาระบีเอง ข้อเสียของมันก็คือจะทำให้ตลับลูกปืนประกอบกลับเข้าไปได้ไม่สนิทค่ะ ตลับลูกปืนอาจจะผิดรูปผิดร่างได้ และอย่างที่สองก็คือสามารถเกิดการปนเปื้อนได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นไม่ควรแกะฝาออกมาเติมอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจาระบีของตลับลูกปืน Maintenance-Free เริ่มที่จะหมดต้องทำยังไง ก็คือเปลี่ยนตัวเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วตลับลูกปืนชนิดนี้ไม่ได้ราคาสูงมาก ดังนั้นการที่แกะออกมาแล้วมีข้อเสียมากกว่า เราก็แนะนำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนตัวไปเลยจะดีกว่าค่ะ ยังมีคำถามยอดฮิตแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกมากมายนะคะ ที่หลายๆคนถามเข้ามา ยังไงเดี๋ยว TeoMongSeng จะมาให้คำตอบ